สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2565 ครับ เริ่มต้นวันใหม่ครับ วันจันทร์ที่สดใสของหลาย ๆ ท่านนะครับ มาสรุปผลเมื่อวาน 8 คู่ที่ให้ไปครับ ไปที่บอลเต็งครับ คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับอาร์เซนอลครับ คู่นี้วางอาร์เซนอลมีชัยนะครับ จบไปที่อาร์เซนอลชนะ 3-0 นะครับ บิน VP กินกันอีกแล้วครับ กินกันรัวๆเลยครับ น้ำล้นน้ำซับ นำจับ ร่ำรวยครับผม คู่ต่อมาครับเอเวอร์ตันครับ เจอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าจะเชียร์เอเวอร์ตันแล้วครับ พอพิกฟอร์ดไม่อยู่ก็เลยเอ็นเอียงไปทางเวสต์แฮมครับ ปรากฏว่าเอเวอร์ตันชนะในบ้านตัวเอง 1-0 ครับ เป็นตัวเดียวที่ทำให้บินสเต็ป 5 ตัวเราตายนะครับ แอบเสียดายมากๆนะครับ คู่ต่อมาครับ อูเดนเซ่ครับ เปิดบ้านแล้วก็ยังของอินเตอร์มิลาน คู่นี้วางเจ้าบ้านมีดีนะครับอูเดนเซ่นะครับ ชนะอินเตอร์ไป 3-1 ครับ กินครับ คู่ต่อมาครับ เป็นคู่ของลาซิโอครับ เจอไปเยือนโคเมเนนเซ่นะครับ คู่นี้วางลาซิโอโก้จริงๆ จบไปที่ลาซิโอชนะ 4-0 กินครับ คู่ต่อมาครับโรม่า <coughs> ครับเจออาตาลันตานะครับ คู่นี้วางรองอาตาลันตาน่าจะยันไหว จบไปที่อาตาลันตาครับชนะ 1-0 ครับ กินอีกแล้วครับ คู่ต่อมาครับ เป็นคู่ระหว่างเอซีมิลานครับเจอนาโปลีครับ คู่นี้วางไว้สูงครับ คิดว่าน่าจะเกิน 2 ลูก 3 ลูก จบไปที่นาโปลีชนะ 2-1 ครับ ได้กินครับ ได้กินในราคาครับ ถือว่าสูงเกินคาดนะครับ คู่ต่อมาครับแอตมาดริดครับ เจอเรอัลมาดริดคู่นี้วางไว้สูงเหมือนกันครับ จบไปที่สกอร์ 2-1 ครับ เรอัลมาดริดชนะแอตมาดริดไป 2-1 กินอีกแล้วครับ และคู่สุดท้ายครับ โอลิมปิกลียงครับ เปิดบ้านแล้วก็เยือนของ ปารีสเปอร์เชงแมงครับ คู่นี้เนี่ยวางไว้สูงกับต่อปารีสนะ ต่อถือว่าเจ้าครับ ส่วนสูงไม่เข้าครับ สรุปเมื่อวานเนี่ย 8 คู่เข้า 6 วิน 6 คู่เลยนะ เสียไปแค่ 2 คู่นะครับ ถือว่าร่ำรวยร่ำซ้ำอยู่นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล 8 คู่วันนี้ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย บอลมีน้อยครับ ผมเลยคัดที่เด็ดมาให้ 3 ตัวเน้นๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามของช่องเทพบอลเต็งนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกครับ ขอให้ยอดซับเกิน 1,000 ครับ ผมมีกิจกรรมแจกฟรีๆเลยครับ แจกกันฟรีๆเลยครับสำหรับท่านที่รอคอยกิจกรรมดีๆจากผมได้รอรับได้เลยครับ กิจกรรมดีๆแจกฟรีๆครับ จากเทพบอลเต็งนะครับ เราไปลุยกับ 3 คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go บอลเต็งของเราวันนี้ครับ เตเลนิเฟ่ครับจะเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของมาลาก้าครับ อันดับ 17 เจอกันอันดับ 21 นะครับ คู่นี้เคยพบกันมา 5 ครั้งหลังสุดนี่ แบ่งกันไปชนะ แบ่งกันแพ้ไป 2 ครั้งนะครับ เตเนริเฟ่ชนะไป 2 ครั้งนะครับ มาลาก้าชนะไป 2 และเสมอไป 1 ครั้ง 5 นัดหลังสุดในบ้านเตเนริเฟ่ครับที่เปิดบ้านแล้วก็เยือนของมาลาก้าเนี่ย เตเนริเฟ่ชนะ 1 ครับ มาลาก้าชนะ 1 และเสมอไปถึง 3 ครั้งนะครับ สถิติโดยเจ้าไปเจ้าบ้านครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นัด ส่วนมาลาก้าครับชนะ 1 แพ้ 4 ครับ ออกมาเยือน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดนะครับ เปิดมาราคาที่เตเนริเฟ่ครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ สูงที่ 2.25 นะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นวัน VIP นะครับ ผมจะส่งบิลให้ในเวลาเดิมนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับ ที่ไลน์แอดเดิมของเรานะครับ @bt88 นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ เราไปเลยคู่ที่ 2 ครับ คู่ที่ 2 เป็นคู่ของอาเจสครับ เปิดบ้านรับมาเยือนของครูนะครับ คู่นี้พบกันมา 5 ครั้งนะครับ ครูชนะ 5 ครั้งรวดยังไม่เคยแพ้กับอาเจสเลยนะครับ 3 นัดที่ครูมาเยือนครับ ครูชนะ5นะ3นัดรวดนะครับ ขออภัย สถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างอาเจสครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ 3 แพ้ไป 2 นัด เล่นในไปดูทีมเยือนบ้างครับ อย่างครูดครับ ครูชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัด ออกมาเยือน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เปิดมาราคาที่ครูต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ สูงที่ 2 ลูกครับ ไหลล่วงหน้าที่ 2.25 ครับ คู่นี้คิดไม่ยากเหมือนบอลแพ้ทางครับ วางไว้ที่ครูมีชัยครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับ เฟเรนเช่ครับ เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของโอลิเวอร์เลนเซ่ครับ คู่นี้พบกันมา 5 ครั้งเนี่ย ฟาเรนเช่ชนะ 1 นะครับ โอลิเวียเลนเซ่ชนะมา 1 นะครับ และเสมอไปถึง 3 ครั้ง 5 นัดในบ้านของฟาเรนเซ่ครับฟาเรนเซ่ชนะ 2 นะครับ เสมอไป 3 นะ มาดูสถิติเจ้าบ้านบ้างครับ สถิติเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เช่นเดียวกัน ส่วนทีมเยือนอย่าง โอลิเวอร์เลนเซ่ครับ ชนะ 0 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 3เอ้ยเสมอ 2 แพ้ 3 นะครับ ออกมาเยือน 5 นัดหลังสุดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัด เปิดมาราคาที่เฟเรนเซ่ต่อที่ครึ่งลูกครับ สูงที่ 2.25 นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากครับ วางไว้สกอร์ต่ำครับ คิดว่าไม่น่าจะเกิน 1-2 ลูกนะครับ น่าจบที่มัน 1-0 2-0 แค่นั้นครับหรือ 1-1 แค่นั้นเองนะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะคลิปสั้นหน่อยนะครับ เพราะมีบอลน้อยมากครับ เราเลยคัดมาให้แค่ 3 คู่นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ @bt88 นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ขอให้ยอด sub ขึ้นถึง 1,000 นะครับ ผมจะมีกิจกรรมแจกเงินรางวัลอีกแล้วนะครับ แจกรอบนี้ไม่ต้องมีกิจกรรมอะไรเลยครับ ผมสุ่มแจกไปเลยครับสำหรับ user ที่เล่นด้วยกันนะครับ ทุกคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับผมนะครับ ผมจะแจกให้ฟรีๆเลยนะครับ รอดูกิจกรรมหน้าบอร์ดได้เลยนะครับ นี่คือกิจกรรมดีๆจากเทพบอลเต็งนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเทพบอลเต็งนะครับ ขอยอด sub ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับ ชอบใจก็จัดนะครับ ขัดใจก็สวน รวยไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ